ไม่เป็นไรนะครับแหมถ้าผมอยู่นี่เวลาถ้าผมเจอตำรวจนี่ผมจะบอกเลยนะก่อนที่จะมาจับผมนี่คุณต้องยืนกล่าวคำสาบานปฏิญาณตนก่อนว่าคุณนั้นบริสุทธิ์พอหรือเปล่าใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ทำตามคำสาบานปฏิญาณตนมันก็คือโจรในเครื่องแบบดีๆนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมบอกแล้วไงถ้าท้องที่ไหนเนี่ยแค่มีแขกเข็นโรตีขายมันก็คือกบฏต่อประเทศไทยแล้วตำรวจ ก็เขาปล่อยให้ขายอยู่ได้ยังไงใช่ไหม เดี๋ยวนี้นี่เป็นไงครับแรงงานต่างด้าว ค้าขายเป็นของตัวเองทำธุรกิจกันแบบลืมร่ำเลย ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มันคือเรื่องจริงใช่ไหมครับ ตู้มวยตู้มาตู้สล็อตผลไม้ คุณกล้าปฏิเสธไหมเล่า ฮะ ฮะ หวยใต้ดิน ต่างด้าวขายลูกชิ้นทอดย่างปลาหมึกขายคุณกล้าปฏิเสธไหมว่าทุกท้องที่สะอาดหมดจดไม่มีเลยตำรวจไม่มียุ่งเกี่ยวไม่มีรู้เรื่องเลยคุณกล้าไหมเล่า คุณกล้าสาบานปฏิญาณตนอีกรอบไหมเล่า ว่าตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่มาผมไม่เคยรับทรัพย์จากผู้ที่กระทำความผิดเลยผมไม่เคยรับสินบนไม่เคยรับสวยเลยคุณกล้าปฏิญาณปฏิญาณตนอีกสักรอบไหมเล่า นะครับพ่อแม่พี่น้องผมจะบอกให้นะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยในบ้านในเมือง ก็เพราะว่าเขาผิดคำสาบานปฏิญาณตน ประชาชนถึงได้ออกมาแบบนี้ยังไงล่ะครับคุณตำรวจครับ แล้วคุณก็ยังจะมาไล่ผู้บริสุทธิ์ที่เขาเดือดร้อน ที่ผมมาจากชลบุรีก็เพราะว่าผมก็เดือดร้อน ลูกหลานผม นะครับคนในจังหวัดชลบุรีพ่อค้าแม่ค้าเขาเดือดร้อนกันหมด หรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เดือดร้อน เดือดร้อนไหมครับ ต่อไปเขาจะต้องเดือดร้อนมากกว่านี้ เพราะมันถึงเวลาแล้วปีนี้อย่างที่ผมเคยบอกไว้มันเป็นปีที่เราจะต้องกำจัดไอ้พวกที่กบฏต่อคำสาบานปฏิญาณตนครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นไงเล่าอับอายขายขี้หน้าทั่วทั้งประเทศดังไปทั่วโลก พันตำรวจโทเป็นเจ้าของเว็บซะเอง ทั้งทั้งที่มึงมีเครื่องแบบ ใส่เครื่องแบบสง่าผ่าเผยกว่าจะจบมาได้ สุดท้ายมันก็คือโจรในเครื่องแบบครับพ่อแม่พี่น้องครับ มันไม่อายแต่ผมเป็นประชาชนธรรมดาผมยังอายแทนมันเลย และให้ลูกคอยคุมเอาเพื่อนของลูกมาทำ ดูมันทำ แล้วเป็นไงครับข่าวออกแป๊บเดียวเงียบกริบ ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเรื่องจริง แต่เขาไม่ยอม จัดการ นะครับแล้วเป็นไงครับกระทรวงมหาดไทย รับผิดชอบแค่ไหน ไล่ออกไม่ต้องไล่ออกหรอกเพราะมันต้องติดคุกอยู่แล้ว แต่หัวหน้ามันใช่ไหมครับกระทรวงของเขา มันจะต้องรับผิดชอบในเมื่อลูกน้องไม่พอกินเนี่ยมันถึงต้องไปเปิดเว็บพนันไงก็ต้องลาออกตามกันไปด้วย สรุปก็คือเรามีรัฐบาลที่ห่วยห่วยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็มันห่วยจริงๆใช่ไหมเล่า ดูสิตั้งแต่เป็นรัฐบาลมาหนึ่งปีเนี่ย ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแม้แต่อย่างเดียวเศษถุยเอ้ย ไอสิ่งที่ประกาศหาเสียงไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะโอ้โห เลือกเพื่อไทยเป็นไงครับ แก๊สน้ำมันไฟฟ้าลดทันที ถ้าเขาไม่ให้พูดคำหยาบกูอยากจะบอกว่ามึงมึงโคตรตอแหลเลย มีวันไหนบ้างมึงบอกหน่อยได้ไหมว่าที่มึงลดเนี่ยตามที่มึงหาเสียงไว้เนี่ย มีไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มีวันไหนช่วยมาสะกิดบอกผมหน่อยครับผมจะได้ตบปากตัวเองว่าผมโกหกมดเท็จต่อหน้าสื่อมวลชนเนี่ย ขึ้นมันเกือบทุกวันขึ้นมันเกือบทุกอาทิตย์ เป็นไงครับแก๊สทุกวันนี้ถังละเกือบห้าร้อยแล้ว ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลที่แล้วเป็นไงถังละเท่าไหร่ ยังไม่ถึง ฮะสามร้อยกว่าบาท ยังไม่ถึงสี่ร้อยใช่ไหม เออผมก็ไม่ได้เลือกด้วยนะลุงตู่เพราะติดคุกอยู่ แต่ถ้าเกิดเทียบเทียบกันเนี่ยมึงไม่ได้เศษเสี้ยวของลุงตู่เลยเว้ยกูจะบอกให้ ขนาดกูอยู่ในเรือนจำกูไม่ได้เลือกกูยังชมเขาเลย ไม่มีโอกาสได้เลือกไง ก็เพราะว่าพ่อมันเอาผมไปติดคุกซะก่อน นะครับเออ มันคือเรื่องจริงนะครับเพราะนั้นการต่อสู้กับพวกมารร้ายเนี่ยไอ้พวกที่มันชั่วร้ายเนี่ยกับไอ้พวกที่ผิดคำสาบานปฏิญาณตนเนี่ย เราต้องทำใจ ทำใจยังไงครับทำใจให้มันฮึกเหิมเข้าไว้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ อย่าไปกลัวมัน นะครับเพราะที่มันมานี่มันก็มาในคำสั่งของความ ชั่วร้ายของลูกพี่มันใช่ไหม มันต้องมีลูกพี่สั่งมาใช่ไหม เออแต่พอ มี เจ้าหน้าที่ของเราสอบถามว่าเจ้านายเป็นใครมันแบะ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 เป็นใบมันบอกมันไม่รู้ <laughs> เออขนาดลูกพี่มันมันยังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรผมฟังดูในไลฟ์อยู่ มันบ้าไหมเนี่ย นะครับไม่เป็นไร ในเมื่อคุณมาทำในสิ่งที่คุณต้องการแล้ว ต่อแต่นี้เป็นต้นไปผมจะทำในทางในสิ่งที่ผมต้องการบ้าง ผมก็จะมี นกกระจิบนกกระจอกแมวมองคอยตรวจสอบสอนอนางเลิ้งว่าจุดไหนมุมไหนพื้นที่ไหนมันมีความชั่วร้ายซุกอยู่บ้างครับพ่อแม่พี่น้องครับ ดีไหมเล่า ทะเลาะกับผู้กำกับสอนอนางเลิ้งซะหน่อย นะ ดีไม่ดีเราอาจจะมีเอกสารไปปิดที่หน้าสอนอก็ได้ผมให้เวลาคุณเจ็ดวันในการกวาดล้างสิ่งชั่วร้ายของสอนอนางเลิ้งพื้นที่นางเลิ้งให้หมดดีไหมเล่า และหลังจากเจ็ดวันถ้าเราไปจับได้ว่าเฮ้ยที่นี่มีหวยเถื่อนเอ้ยที่นี่ขายหวยเกินราคาเอ้ยที่นี่มีต่างชาติ ขายของโดยผิดกฎหมายผู้กำกับกล้าลาออกไหมเล่า ง่ายๆ ใช่ไหม รังแกได้แม้กระทั่งคนที่เขาเดือดร้อน มาก็มาด้วยใจเสียเวลาเสียสตังค์ ใช่ไหม เออ เขาก็ยังเสียสละเวลาที่มาต่อสู้เพื่อใครครับเพื่อตัวเองหรือเปล่า ไม่ใช่เลย การเมืองเราก็ไม่ได้เล่น แต่เราเป็นห่วงอนาคตของประเทศชาติใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราเป็นห่วงลูกหลานเราใช่ไหมครับ ก็เพราะเจ้าหน้าที่มันทำลายกระบวนการยุติธรรมหมดแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ครับ ไล่ตั้งแต่ลงเครื่องบินมาเลย ไม่ต้องไปออกหลักใบบริสุทธิ์ที่กำลังจะถึงอยู่เนี่ยกูยังคิดอยู่เลยว่ามันให้ใบบริสุทธิ์ตั้งแต่ลงเครื่องแล้วหรือเปล่าวะเฮ้ย เอาพี่น้องว่าจริงไหมเล่า ก็มันไม่ได้ติดคุกเลยสักวันเดียวก็มันก็แสดงว่ามันได้ใบบริสุทธิ์ตั้งแต่ที่ลงเครื่องมาแล้ว หรือว่าส่งไปให้ตั้งแต่ขึ้นเครื่องแล้วก็ไม่รู้ ก็มาถึงเมืองไทยก็ไม่เห็นจะติดคุกเลยสักวันใช่ไหม แต่เวรกรรมกำลังจะติดจรวดไปจัดการไอ้พวกนักการเมืองไอ้พวกเจ้าหน้าที่ที่มันเฮงซวยคอยช่วยเหลือนักโทษหนีคดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ต้องจัดการพวกมันทุกคน อย่าให้ลอดเล็ดออกไปได้ ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เอาตั้งแต่ที่ไปยืนรับสนามบินเลยโอ้โหโค้งคำนับกันเจ้าประคุณบุญช่องเลยเกณฑ์คนกันเข้าไปเกณฑ์เจ้าหน้าที่กันเข้าไปนักโทษหนีคดีกลับมาเมืองไทยมึงต้องเอารถห้องขังไปรับอย่างเดียวไม่ได้ให้เดินโชว์ตัวแบบนายแบบเว้ยเฮ้ย ใช่ไหม ลองเป็นกูดิโอ้โหถ้าเดินขึ้นช้างใส่ไม่จะตีนถีบกูดัดเข้ามาในห้องขังเลยมั้งเนี่ย ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง นี่มันคือมาตรฐานประเทศไทย มันไม่มีเหลือแล้ว หนำซ้ำ ไปอยู่โรงพยาบาลเป็นไงครับ ยื่นเรื่องตรวจสอบไปหมอมันยังไม่ตีกันอยู่เลยทุกวันเนี่ยสรุปแล้วกูจะเอายังไงเฮ้ยกูจะเขียนยังไงดีว่ามันป่วยเป็นโรคอะไรสงสัยกูคงต้องติดคุกแทนมันแน่สมน้ำหน้ามึงเว้ยหมอเว้ย เวรกรรมมันเมเพราะพวกคุณคือขบวนการทำลายความยุติธรรมโดยชัดเจนใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เขาคิดว่าเราคงจะกลัว เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่า มวลมหาประชาชนนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย การทำความดีเพื่อประเทศเราจะกลัวอะไรครับพี่น้องครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โดนมากี่สิบลูกแล้วยังไม่สะเทือนพวกกูเลย คุกก็ติดมาแล้วเพราะพวกมึงเอากูเข้าคุกมาแล้วแล้วกูจะกลัวอะไรอีกวะเฮ้ย อดีตที่ผ่านมาที่มันรังแกเรานะครับผมโดนรังแกเขาสองร้อยคนสามร้อยคนผมแค่ยี่สิบกว่าคนมันยิงผมตั้งแต่เช้ายิงพี่น้องเราตั้งแต่เช้าพวกมันไม่มีภาพเลยแม้แต่ภาพเดียวพอกูใส่ไปแค่นิดๆหน่อยๆโอ้โหภาพกูประกาศจับค่าหัวเป็นแสน กูเก็บไว้ในใจรอเวลาอยู่เว้ยเฮ้ย มันต้องมีเวลาของผมบ้างละใช่ไหม เออมันเอาผมไปขังได้สามปีกว่าโทษมาเจ็ดปีเก้า แต่เราก็ยินดี เดินตามขบวนของกฎหมายนะครับ จะบอกว่าคุกมีไว้ขังคนจนไม่ได้ขังคนรวยมันก็มีส่วนเหมือนกันนะเว้ย <laughs> เออแต่ไม่เป็นไร ถึงมันจะไม่ติดคุกแต่เวรกรรมมันมีจริงครับพ่อแม่พี่น้องครับ